กรณีของการขลิบบริเวณหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศผู้ชายนะครับ การขลิบเนี่ยนะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับประโยชน์ของการขลิบเนี่ยนะครับก็จะช่วย ความสะอาดในบริเวณได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเหตุผลทางศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับก็อาจจะต้องขลิบนะครับคราวนี้ในกรณีที่เราขลิบแล้วเนี่ยนอกจากประโยชน์ในการทำความสะอาดช่วยลดการอับชื้นแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณด้านในของบริเวณหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศเนี่ยจะมีต่อมไขมันที่ผลิตคราบของไขมันสีขาวๆเนี่ยนะครับคราบพวกนี้ในทางการแพทย์มีชื่อเรียกเฉพาะว่าเรียกว่าสเมกมานะครับคราบพวกนี้ ในงานหลายๆงานวิจัยเนี่ยพบว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงได้ด้วยเพราะฉะนั้นในกรณีที่เรามีการขลิบปลายอวัยวะเพศเนี่ยนะครับบริเวณหนังหุ้มออกเนี่ยก็จะไม่มีสเมกมาพวกนี้สะสมอยู่ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับจะไปลดปัญหาเรื่องการเกิดมะเร็งปากมดลูกในคุณผู้หญิงได้ด้วย คราวนี้ผลดีอื่นๆที่ตามมาในแง่ของเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศซึ่งคุณผู้ชายหลายท่านอาจจะให้ความสนใจตรงนี้เนี่ยนะครับเราพบว่าเมื่อเวลาขลิบบริเวณหนังหุ้มปลายเนี่ยจะทำให้ บริเวณส่วนปลายของอวัยวะเพศนะมีลักษณะคล้ายๆกับดอกเห็ดเนี่ยนะครับบริเวณตรงนั้นเนี่ยซึ่งมันไวต่อความรู้สึกของมีเส้นประสาทมากขึ้นเนี่ยจะสามารถรับความรู้สึกจากการกระตุ้นสัมผัสได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใน ผู้ป่วยหลายๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะเพศแข็งตัวไม่ดีเพราะได้รับการกระตุ้นแล้วไม่ดีเนี่ยหลายๆ ครั้งที่การขลิบบริเวณหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการทำให้เส้นประสาทบริเวณนี้รับความรู้สึกแล้วก็ช่วยให้ ผู้ชายท่านนั้นเนี่ยสามารถมีการแข็งตัวของอวัยวะเพศสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างปกติยิ่งขึ้นได้คราวนี้ถ้าเป็นในคนที่ มีเพศสัมพันธ์ได้เองตามปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็บริเวณหนังหุ้มปลายนั้นเนี่ย จริงๆก็สามารถเปิดมันทำความสะอาดได้ดีไม่มีปัญหาอุดตันจนกระทั่งเป็นสิ่งหมักหมมมีการอักเสบหรือว่าสามารถปัสสาวะได้โดยสะดวกแล้วเนี่ยการขลิบก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชายท่านไหนที่ประสงค์อยากจะขลิบเนี่ยนะครับก็คงต้องดูว่าชั่งใจดูประโยชน์ที่ได้จากข้อประโยชน์ที่หมอกล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับกับสิ่งที่เราจะต้องได้มา เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าท่านปัสสาวะสะดวกดีอยู่แล้วมีเพศสัมพันธ์ได้ปกติความรู้สึกทางเพศดีอยู่แล้วเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องขลิบก็ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งสำหรับคนที่เพิ่งคลอดบุตรใหม่ๆบางทีถ้าเป็นลูกชายเนี่ยจะขลิบหรือไม่ขลิบนั้นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะดูว่าถ้าลูกสามารถปัสสาวะออกได้สะดวกนะครับกรณีนั้นก็อาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับเพราะเราทำความสะอาดได้ดีอยู่แล้ว